ไปต่อกันที่กศน.อำเภอเพ็ญครับมีการจัดกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตนะครับเป็นการสร้างจิตสำนึกไทยไม่โกงครับ นายสมัยแสงใสผู้อำนวยการกศน.อำเภอเพ็ญเป็นประธานประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตสร้างจิตสำนึกไทยไม่โกงโดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะครูนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้ที่สนใจนะครับเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งกศน.อำเภอเพ็ญครับได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และก็เปิดตัวการดำเนินตามภารกิจว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลและคสช.รวมทั้งประกาศผลงานรวบยอดที่มีการดำเนินการมาแล้วตลอดจนเป็นการเดินหน้ามาตรการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลเป็นการสร้างความตระหนักตามเป้าหมายสุดท้ายของการปฏิรูปประเทศด้วยนะครับ โดยเชื่อมโยงการจัดระเบียบยกระดับประเทศไทยให้พร้อมก้าวไปในเวทีโลกจากนั้นทางคณะได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติจำนวน300ต้นครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าและก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อนด้วยนะครับแล้วก็เป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนและส่วนราชการต่างๆให้ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้รวมทั้งการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
หลุมนะครับขุดไปแล้ว300กว่าหลุมครับที่ไหนครับ
ปลูกหลุมไหนแล้วก็ใส่ ติดชื่อ แล้วก็ติดชื่อไว้ได้
แล้วเข้ากล่องนะครับท่านสานะครับผมเดี๋ยว
ได้ประโยชน์ความ